ทุกพื้นที่นี่คือแบบอ่วมกันหมด รวมไปถึงขอนแก่นนะคุณผู้ชม บ้านเกิดหนุ่มณเดชน์ก็น้ำท่วมเช่นกัน
อ่วมเช่นกัน
ใช่ คือถ้าเห็นภาพเหมือนที่ดิฉันเห็นเนี่ยเรียกว่าคือช็อกแน่นอน เพราะว่าหนุ่มณเดชน์ก็ช็อกไปแล้ว
หรอ
เพราะว่าน้ำท่วมสูงมากคุณผู้ชม โดยเรื่องราวนี้เนี่ยแม่แก้วสุดารัตน์ก็คือคุณแม่ของพระเอกหนุ่มนะที่เลี้ยงดูอะไรกันมาเนี่ยก็คือแบบโพสต์ภาพที่แบบว่าน้ำมันขึ้นสูง
ก็คืออัปเดตสถานการณ์ที่บ้านขอนแก่นว่างั้น
ใช่ค่ะ มีการเขียนแคปชั่นด้วยนะบอกว่า โอ๊ยแม่เพิ่งกลับมาจากขอนแก่นเมื่อวาน เช้านี้แม่พัดส่งภาพน้ำท่วมเนี่ยภาพนี้มาให้แม่เพิ่งกลับมาเมื่อวานเป็นห่วงแม่พัดมาก เพราะว่าเคยท่วมแบบระดับเมตรอะขึ้นมาแล้ว
อ่ะตอนนี้ยังแค่ประมาณข้อเท้าข้อเข่าเนาะก็ยังพอได้อยู่อ่ะแต่เดี๋ยวเขาบอกว่าเคยท่วมจนถึงแบบว่าหนึ่งเมตรเลยนะ
แต่มันเยอะนะ อ่ะอย่างที่บอกไงว่าคือแบบเคย่ท่วมแบบสูงมากๆ
ใช
แล้วคราวนี้เนี่ยเห็นทีต้องแบกแม่พัดขึ้นชั้นสองแล้วเนี่ยเป็นห่วงมากเลย ขอภาวนาและเป็นกำลังใจให้แก้ไขได้โดยเร็วนะคะแฮชแท็กเห็นทีแม่ต้องกลับไปใหม่ซะแล้ว แล้วก็แท็กคุณณเดชน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอ้โหแล้วอย่างนี้หนุ่มณเดชน์ว่ายังไงล่ะ
หนุ่มณเดชน์ก็เรียกว่าตอบมาเป็นอีโมจิหน้าช็อกเลยนะ
อืม
อ่ะแล้วคุณแม่ก็มีการโพสต์อีกเซตหนึ่งด้วยนะคุณ
มีอีกเซต
มีอีกเซตเหมือนเป็นการอัปเดตว่าเป็นยังไง เราก็นึกว่าจะลดลง
ค่ะ
โอ๊ยเสียงหาย <laughs> เราก็นึกว่าจะลดลง ปรากฏว่ามันเพิ่มขึ้น
โอ้โหคืออัปเดตสถานการณ์ว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
คือมันท่วมเพิ่มขึ้น ใช่คือระดับน้ำเนี่ยยังไม่ได้ลดลงเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ พร้อมแคปชั่นว่าตอนนี้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้น สู้ๆ แฮชแท็กขอเป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวด้วยนะคะ
อืม